พนักงานเหมือนกัน
อ๋อ ของแก
อ๋อนี่
อย่างนะฮะ เรียวคอนเซ็ปต์ครับ
อ๋อ คือเขาค้างเขาให้เหตุผลไหมว่าคืออะไร
คือเขาไม่บอกเลย
ไม่บอกเลยก็คือไม่จ่ายเลยเฉยๆเลย
ก็คือเงียบไปเลยอย่างเงี้ยครับ
พี่มีตัวสัญญาอะไรเขาไหม
มีครับมีตั้งแต่ใบสั่งซื้อจนถึงใบส่งของครับ
เขา ติดต่อเขาไม่ได้เลย
ครับ ผมไปติดต่อประมาณ2 ครั้งแล้วก็เขาบอกว่าจะเอาเข้าที่ประชุมแล้วก็เงียบหายไปเลยครับ
เราไปนั่งคุยกันก่อน
Want to register something?
ส่วนรวมกัน
ใช่
เลิกจ้างนี่ต้อง3 เดือน
เลิกจ้างนี่ด้วยความที่อยู่นานเนาะ ก็จะเป็น6 เท่าของเงินเดือนนะคะก็เป็นเงินอยู่150,000
150,000บวกกับนั่นกับนี่
120,000ขอโทษค่ะ
120,000บวก50,000กว่า
ก็เป็น180,000ใช่ค่ะ
ที่
อันที่รวมตัวกันได้นะคะเห็นไหมอ่ะ คือความเดือดร้อนเนาะมันเดือดร้อนทุกคนเราก็เข้าใจว่าบริษัทเดือดร้อนนะบริษัทเริ่มติดค้างเงินเดือนมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่เดือนเมษา63ค่ะ แล้วก็ เรื่อยมาจนถึง เลิกจ้างวันที่31 ธันวาคม63รวมกับเงินเลิกจ้างแล้วเป็นเงินทั้งหมด 180,000ค่ะที่เขายังไม่ได้จ่ายเรา
เดือดร้อนยังไงที่เราไม่ได้จากการที่เราไม่ได้เงินตรงนี้
แน่นอนเลยชีวิตเปลี่ยนเนาะ การศึกษาลูกที่เราคาดหวังไว้นะคะเงินทองที่เราเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาลูกมันก็ต้องเปลี่ยนไปแผนการศึกษาแผนการใช้ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยค่ะไม่มีเงินชำระหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เราอยากจะเรียกร้องไป บริษัทยังไง
ขอแค่จ่ายตรงตามที่ เราได้ตกลงกันไว้ถ้าอย่างนั้นนะคะก็คือโอเคแล้วเราอย่าไปทำอย่าต้องบีบแป๊บนึง ก็อยากให้เขาจ่ายตามที่ ศาลได้พิจารณาจ่ายแล้วที่นี้นะคะ
ก็อยากให้เห็นใจ
ใช่ก็อยากให้เห็นใจซึ่งเราก็ยอมกันแล้วเนาะณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ บางคนก็ซื้อไปแต่ไม่ได้รับ โอนแบบนี้ค่ะบางคนก็ กุญแจก็ไม่ได้แบบนี้ค่ะแล้วก็ บางคนก็ในสัญญามีซื้อพร้อมเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะแต่พอเราไปดูที่ห้องพวกเฟอร์นิเจอร์หายพวกนี้ค่ะ ไม่มีตามในสัญญา
ก็จะมี เยอะไหมครับที่ได้รับผลกระทบ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
ความเสียหายตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
โอ้
คนหนึ่งเขาลงทุนไปเยอะไหมฮะแต่ละคนเฉลี่ย
ประมาณ 3-4 ล้านนะคะ
แล้วมีกี่คนนะ
ตอนนี้มีผู้เสียหายประมาณ 10 12 13 คนนะคะ
ก็คือลักษณะก็คือว่าถูกชักชวนให้ร่วมลงทุน
ใช่ค่ะ
เขามีเงื่อนไขอะไรจูงใจทำให้คนเขาสนใจแบบนี้ครับ
อืม อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะต้องถามพี่ที่เขาเป็น
แต่กลุ่มนี้นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเหรอครับ
มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทยค่ะ เหมือนกับว่า ซื้อแล้วเขาจะมีแบบ จ่ายค่าเช่าให้อะไรแบบนี้อะค่ะ
การันตีผลตอบแทน
ใช่ค่ะมันจะมีผลตอบแทน แต่มีผลตอบแทนแค่ในช่วงของปีแรกอย่างเงี้ยค่ะแล้วต่อๆไปก็ไม่มี
ส่วนกลุ่มของผมเนี่ยประมาณ20กว่าคน แล้วกลุ่มอื่นอีก50กว่าคน กลุ่มอื่นๆอีกประมาณ100กว่าคนอะไรเงี้ยมันรวมๆกันประมาณ300-400ได้พี่ แต่กลุ่มผมมา20กว่าคน23คน ก็ประมาณ
โดยประมาณ300กว่านี่ก็คือปัญหาเดียวกัน
ใช่พี่ใช่
เห็นบอกว่าไปฟ้องคดีต่อศาลแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีความคืบหน้ายังไงครับ
ก็ศาลก็สั่งให้จ่ายศาลก็สั่งให้จ่ายระบุวันเลยนะครับว่า บังคับคดีให้จ่ายตามจำนวนนี้ไม่เกินวันที่นี้ถ้าเกินไปก็โดนดอกเบี้ยอีก 15% ปรับไปตามนั้นตามขั้นตามตอนของเขา สุดท้ายก็เฉยเมย
ที่เขาไม่จ่ายแล้วเขาอ้างว่ายังไงฮะ มีเหตุเขาให้เหตุผลแล้วว่าไง
จริงๆหลักฐานมีในไลน์เนาะพี่ทักษ์เนาะหลักฐานมีในไลน์เขาก็บอกว่าอย่างเช่นว่าเงินทุนอยู่ต่างประเทศนะให้รอก่อน ตอนนี้อาจจะติดขัดพอเรื่องคือเรื่องนี้มันเกิดก่อนโควิดรอบแรกนะพี่นะแล้วพอโควิดมาเนี่ยเขาก็สะดวกอ้างเลยทีเนี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าเอาโควิดมาอ้างไงครับพี่ เอาโควิดมาอ้างว่าเนี่ยตอนนี้เอาติดขัดโควิดนะเงินเดินทางมาไม่ถึงตอนนี้กำลังหากู้เงินอยู่กับผู้ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไง โอ้ยพวกผมอันนี้ก็บอกตรงมันก็ท้อเนาะพี่เนาะผมก็ท้ออ่ะพวกผมก็ท้อเลยก็เนี่ยมาอยาก จะให้พวกพี่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็ทำแบบแทบทุกทางแล้วอ่ะคือเราก็ไม่ได้เป็นคือเราก็เป็นคนผมก็ตัวเล็กๆคนหนึ่งผู้พนักงานเนี่ยคือมาทำงานคือหวังเงินเดือนละ10,000 กว่าบาท 20,000 เท่านั้นเองแต่ทีเนี้ยเขามาติดค้างไว้เนี่ยพวกผมก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรที่ไปเร่งเร้าอะไรให้เขาขนาดนั้นหรอกเราก็ทำไปตามกฎหมายแต่ทีเนี้ย พอสรุปมาละสรุปคดีออกมาละก็ยังโดนเพิกเฉยอีกมันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วไงเนี่ยก็เลยถ้าเจอพวกพี่อย่างเงี้ยมันก็ผมคิดว่า ถ้าถึงหากจะไม่ได้คืนแต่ขอให้เขารู้หน่อยว่าเราก็เดือดร้อนนะไม่ใช่ว่าทำไปแล้วอย่างเงี้ยสรุปทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมานะอันนี้ผมบอกตรงเลยเพราะเฉลี่ยคนละ200,000ผมก็ตีไปแบบเลขกลมๆง่ายๆว่าเฉลี่ยคนละ200,000บางคนก็คืออย่างผมมันแสนกว่าบาทอีกคนที่เขาเงินเดือนเยอะกว่าก็ 3-4 แสนก็ว่านไปแต่เราเฉลี่ยว่าคนละ200,000แล้วกัน พวกนี้ไม่ได้รับการติดต่อกลับมา ไม่ได้มีความรับผิดชอบว่า จะให้เท่าไหร่ยังไง จะผ่อนหรือจะยังไงผมไม่มีจริงๆนะก็บอกกันไปไม่ใช่ว่าหายไปแต่ก่อนหน้านั้นก็โกหกกันด้วยซ้ำไป อะไรอย่างเงี้ยฮะ